เอา
เอา
มันมั่นใจแล้วว่าว่าลงถือ
หนึ่ง เธอ
<laughs> เปิดแล้วได้ดิ
บ่เอาเลยไหนได้ข้อห้องนี่แหละ
เอาเลย
ข้อห้องมันจะได้กินหมูป่าบ่
อ้าว
สบายดีสวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอล มื้อนี้เฮากับกับทีมงานพากันออกมาหานอนป่าหรือว่ามาหากินข้าวป่าแคมบ้านนี่แหละ กินข้าวป่าบ่ไกลปานใดนะถือว่าเป็นป่าใกล้บ้านทุกคนแล้วก็เป็นหนองนำเด้มานำกันก็เคยไปไทยมื้อนี้
สวัสดีพี่น้อง
แล้วก็มีเบาไก่บ้านหน้าได้มาร่วมกัน
สบายดี
ถือว่าทีมงานเฮาด้นนานแล้วได้บ่ได้
แม่ โอ้ยปลดปล่อยแล้วเพิ่นปลดปล่อยแล้ว
พบพ้อกันนี่
หลายทริปแล้วเนาะบ่ได้มาห่วมมาเนาะ
ได้เวลาแล้ว
ได้ยินข่าวว่า ถึก
ถึกกลับ
ถึกกลับ <laughs> เวรกรรม
โมเมนโมเมนโมเมนกลับเจ้าของใส่เอาเจ้าของบ่
เออนั่นแหละจัง
วางกับตัวเองนั่นแหละ
ว่างกลับไป
วางไว้ตั้งแต่เดือนแรกจนฮอดเก้าเดือน
อ่าจนเข้าเดือน
<laughs> จังถึก
พอดีถือกลับปรับกันบ่ได้อยู่เจ็ดมื้อแปดมื้อ
เจ็ดมือป้าเถอะ
หากกอดนาหันนี่เด้
บัดนี้วิทย์แล้วเนาะ
หมอน่ะก็ นัดแม่นเด้เด้ บอกวันที่สิบแปดว่าซั่น
เรียบร้อยแล้ว
วันที่สิบแปดกะ เฮาก็ต้องได้อยู่ก่อนหน้าได้ยันออกก่อน้
โอ
หันก็ป๊อถูกอยู่
หมอหลอกเข้าอยู่ <laughs>
หมอตัวแล้วนี่บ่หากบ่ตัวได้แม่นเลย
เออ
วันที่สิบแปดเลย
อืมโอเค
อ่ากลางคืนนั่นโลดฮะก็ถือว่า
เรียบร้อยวิทย์แล้วบัดนี้
ผ่านเรียบร้อยวิทย์แล้ว
โอ้ได้มาร่วมงานกันบัดนี้หลังจากนี้ก็คือสิได้ไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
อ่า ไปเรื่อยๆมันเขาปล่อยเลย
เออ
อันนั่งก็โอ้ยนอนก็โอ้ยเขาจนว่า ไปดีกว่า
โอ้
ไปจากมือ
อ่า
บัดนี้ได้ไปแล้ว
ไปแล้วบาทนี่สมใจล่ะ
โอเคนี่พานแอดมานำได้บัดนี้
สวัสดีทุกคน
ถือว่าทีมงานเฮาก็ครบ แล้วก็
อ่ะ
มีในพานต่อมานำ เด้ในพานต่อเฮา
มันคือเก่า
แล้วก็ แล้วก็บ่าวแหลมหากินถิ่นลาว เด้
คือมุนติวติว
โอเคทุกคนเฮาก็สิได้หา
ไอ้บริมีปีงน้องเลยนะ
หาอยู่หากินตามน้องนี่แหละใส่เบ็ดใส่มอง
เอ้ย ใช้เงินพันสามนี่
ก็ติดตามเบิ่งนำกันว่าเฮา
เติมเขาแล้ว
สิหาอยู่หากินจังไดแน่มื้อนี้แต่กะ
อ๋อตัวนำหกจาก เติมเขาแล้ว
นี่
เต็มแล้ว
เติมใช้เงินพันสาม
นี่ทุกคน จักสุเพิ่นได้ยังมาได้อันนี้ได้นี่นะ นี่ จะคือโอ้สุเพิ่นเตรียมการมาแล้วได้ โตสำรองได้นี่ทุกคนเลย อยู่กระสอบใต้พื้นรถพี่แหละ
เคยยืมยืมเงินบ่
เดี๋ยวเฮากะซอยกัน จัดแจงที่อยู่ที่เศร้าแล้วก็ออกไปหา อยู่หากินแถวนี้แหละทุกคนเลยฝากติดตามกันไว้สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวบอลเด้อทุกคน สำหรับเฮาก็ เดี๋ยวไปกางเต็นท์ก่อน เด้เต็นท์เฮาก็กางเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ สิได้ไปหาเลาะเก็บหอยหรือว่าใส่หม้อง
แม่นบอล่าละล่าอะไรเด้อ
กับในพานต่อเฮาสิพากันไปหาเลาะใส่ม่องนะทุกคน ม่องนี่ก็เป็นม่องใหญ่เด้ ม่องใหญ่แล้วก็ยาวเบิ่งผู้ดึงจากกันบัก ยังบ่ได้สุดเด้พุ่นน่ะ
สามเมตร
เม็ดสี่
สามเมตรสามเมตร
โอ้สามเมตรผู้ไป พู้นแหละลงวังใหญ่พู้นแหละ
ไปไหนเฮา
แล้วลงวังวังพู้นแหละ น้ำก็บ่กว้างๆนะ เบาไก่เพิ่นก็หาเลาะเก็บหอย ส่วนเคยผู้ไทยกับบ่าวแหลมเพิ่นก็ หาเลาะใส่เบ็ด ส่วนเฮากับนายพรานต่อกะ ลงใส่มอง <laughs> ถือว่าพอดีเป็นเป็นคู่เป็นคู่เลยนะ
ปล่อยนี่แล้วมันไง
อู้ผู้ผู้ป้านะขึ้นขโนขโนเลย
ตั้งนี่แหละ
โอ้ยเอาลงมังนี่เลยปะ
แล้วจะไปผูกใส่ผูกใส่กกอันไหนฮะนก
โอ้ยถึงสบายถึง
ถึงบ่ถึงเออถึงไปทานเลย
ปุ่น
ไปวางนี่
เดี๋ยวสิย้ายมองไปใช้กงไม้ใหญ่อยู่หั่น จะไกลบ่ไกลนะทุกคน จนแนมบ่เห็นเลยพุ่นนะเอาโอเค เดี๋ยวสิใส่ไปนี่แหละ
บอลเลยไปเลย
โอ้
บังอาจเถอะ
บังอาจอย่ามองกันแล้ว
เพราะเธอเหลนหูดดูว่าได้ทางคุณนะ
มา มองใหญ่ได้ทุกคนเลยถ้าถึกนี่คุ้มเลย
เอามาด่างเดียวว่ามันนี่นะ
ดังเดียวแล้วก็มองน้อยนะมองสี่
อืม
อืม
ป่าน้อย
ปลาน้อยแลนเขามองแต่ก็บ่อยู่ละ หากะ
โลดเสือ
หากะใส่มองแล้วทุกคนขึ้นมาแล้วก็เห็นป้านะมันแลนไปใส่มองนะ มันลอยใส่มองนะบ่ได้แลนใส่ดอก เออ พุ่นน่ะโป้ เนาะเท่าหลายแท้
นี่นะนะหัวตะตาตะตาอยู่ป้าใหญ่บัว
ป้าหัวใหญ่ได้
นะ ฮะ
นะ
ตาตามันมาแล้วมัน
ป้าก็เรียบมองอยู่ทุกคนการยังยังบ่ถึกนะปุ๊เลาะขึ้นเทิงปุ๊ มองเอาใส่ไปแบบนี้มันเมื่อกี้นี้มันเรียบมองมากแล้วก็มันยับขึ้น นี่ ทุกคนหอยกะหลายเติบได้ อันเขาบอกไก่เก็บเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวปาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเขาไปเลาะใส่มองอีกยังสองสามด่างนะ เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้บอกไก่
ฮะ
อาหารบ่
อันเด้
อาหารแรงบ่นี่ฮะ
ไล่จับเอาได้
โอ้
สิเว้าบ่ไว้แกงก็มันแนะนำนะ
โอ้ถือว่าหาแนวอื่นนี่คือสิ บ่อยากทันแล้วเนาะมามื้อนี้มันค่อนข้างที่จะ อันนั้นเฮาก็ถือว่า มีแผนสำรองได้นี่ได้
เออนั่นแหละ
รู้จักวางแผน
คันสั่นหิวได้ เราต้องเอาตัวนี้มา มันต้องมีการวางแผน
อืม พอบานดองเพิ่นต้องมีการวางแผน
อืม
อ่าแต่มื้อนี้เฮาแผนเฮาถือว่า วางไว้เรียบร้อย
อัน ว่าอยู่ใน อันนะฮะเตรียม ยังตัวหนึ่งได้
โอ้ยังมีอีก
เป็ดช่องตัวป่าไปตัวหนึ่ง บอกอันตัวนั้นเขาอยากเอาไปโอ้บ่ได้แล้วว่าเดี๋ยวเอาไปกินกัน
เดี๋ยวได้อันนี้สิติดอยู่ว่าดังไฟนี่ในพานนี่ พันเอ็ดเพิ่นดังไฟเลย มาแต่ใส่มอง เฮาก็หากะมาแต่น้ำลัง ดังไฟแล้วเฮาก็ ดังไฟแล้วก็เตรียมการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะทุกคนเลยเพราะว่าเริ่มค่ำแล้ว มื้อนี้ก็เป็นการมาหานอนป่าซื่อแล้วก็มาหาอยู่หากินแถวนี้แหละมองก็ใส่ไว้มื้อเช้าพุ่นแหละจังสิได้ยาม กับเบ็ดนำบางเทื่อมื้อแลงก็ได้หาเลาะการปูกันปลานะ แต่ว่าหอยเฮาน่ะเต็มคุมื้อนี้ อาหาร
คนแขนไปเลยวะ
อาหารแลงเฮาก็สิเป็น
ใส่ดวง
เป็นแผนสำรอง หาปลาบ่ได้ก็นี่แหละ
เรามันได้แต่บ่เงินที่เรียนมันส่งเข้ามา
ปลาทุกคนเป็ดเฮา
อนุสิทธิ์สาขาบันยันไส้
มื้อนี้มันขนาดอุ้ยมันมันไหม้ไหม้แล้วทุกคนมันไหม้แล้ว
อันส่งมาอนุสิทธิ์
อุ้ยฮอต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 
อนุสิทธิ์สาขาบันยันไส้
โอเคเลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮา ไปสำละมันบัดนี้ เบิ่งความโกลาหลของทีมงานเราทุกคนในเบื้องหลังอันนี้ ให้เขาถ่ายเบื้องหน้า เฮ้ หมอต้มเฮานี่ได้สิได้กินอยู่บ่ดิ
โอ้รับประกัน
ความ รับประกันว่าความ
ความแน่นอน
อันนี้สัญญาณบ่อยากมีเนาะ
ทางนี้ก็ เฮ็ดต้มเป็ดตัวเดียวนี่ได้สองเมนูได้บ่นี่
ตรงนี้
นี่
พอได้ชดน้ำนะ
เสียดายแต่บ่ได้เอาสมุนไพรมาเนาะ
อืม
โอ้ พี่
ขาดสมุนไพรบ่
สมุนไพร
เดี๋ยวว่าสิได้อัน
ทางพี่ก็ กำลังเตรียมสิปิ้ง
จะได้หูมา เอา
เอา
มันมั่นใจแล้วว่าว่าลงถือ
หนึ่ง เฮ้อ
<laughs> เปิดแล้วได้ดิ
ออกเป็ดโอ้ยถือเต็มเต็ม
เออเป็ด
อืม
ตาแต่หูพอดีก็ผ้าใช่เลยดิปลดบล็อกเลย เห็นบ่ มัน
เฮ็ดแจวแจวบี้บ่หรือแจวตับ
ตับเลย
โอ้
แต่ว่าตับจักอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ผ่าตับอยู่เนาะ นี่มีแต่ตำมักเพชรไว้ทา
แมน
โอ้คักเลยนะมันนี่โอ้โหอยากเข่าเลยได้น้ำลายไหลเลยว่าอยู่นี่ ตอนนี้ต่ำลงต่ำลงเลยได้ทุกคนเลยเพราะว่าอยากกินข้าวเลยเด้
พอได้
ได้เลยตนะ
หืม
นั่นนะพอแล้วนะ
ได้เลยที่ตนะ
ปาดโทน้ำมันมันไหลลงมาเนี่ย
ไปนะ
เปียกหมดเลย
เป็นน้ำเหมาะปะ
เหมือนน้ำหมอกได้ พอแล้ววะเนี่ย
พอนะตัวนั้น เออเอาเอาเข้าไอ้เด็ดตรงนั้นนะ
โอ้
อัน
น้ำยังหยาดอยู่เลยยังแดงอยู่ทางนี้
มาวันก็ได้กินได้มันนะ
ไม่เอากรอบคักอะไรมัน
อืม
ได้กินแบบมันนะฮะ
โอ้ย
มันว่าไปนะยังแต่เฮานะบ่ได้กินแหวนเนาะ
แบบแดง
ยังพอทันออกโต้ไปทางใดนะหมูบ่ได้กินแล้ว
ทีมงานอยากเข้าเลยได้เบิ่งคักเลยได้นี่
สั่นได้ค่ะ
เยอะแล้วมีเยอะอ้อแล้วเยอะเข้าอย่างเดียวเลย
บ่ได้สั่นขาได้ขาสั่น
แนมแนมได้แนมอีกเยอะเลยเนี่ย
อยากเข้าบ่คืออยากออกเลย
แกก็ไป เอากู
เบิ่งนี่นางเฝ้าอยู่บ่ได้ห่างเลยได้เนี่ย
เที่ยวยิบอยู่สองสามเดือนแห้งแล้ว
โอ้โห สนะ
แม่มันกัดตื่นลงนองอีกบ่อยนะ
ยิบไปยิบมาจนสิอิ่มเลยเนี่ย
ซิมเรื่อยๆได้ดิ มามาทุกคนได้เวลาแล้วได้บัดนี้กินข้าว แรง
เออเบิ่งจังได้จังหนึ่งคือสิควงหัวควงยังนี่เนาะ
อืมนี่เด้
อืม
นี่เอาแบบฮ้อนๆเลยได้
เออ
นี่
โอ้แน่นอนเลย โอ้
อย่าคือสิ้นหัวนี่เนาะ
โอ้ย
จัดการช่วยด้วยเขา
มา
ลงมือเองเลย
โอ้ลงมือเลย
ผมใจหิวแห้งเลย
ยันอันตรายต่อสุขภาพได้เด้อ
ซิมมังกรว่าติ
ลองมึงก่อนบ่น่ะ
เอาคาเคียงเลยได้นี่เนาะ
เอาเลย
ผ่านอยู่บ่ล่ะผ่านอยู่บ่ล่ะ ซีมคำแรกน่ะ
คักเลยนะ
โอ้คือว่าบ่มี
แม่นบ่บ่อยากเสียบอะไรนะ
ยาพิษแม่นบ่
เดี๋ยวมาไปได้กินเองเนอะ
เบิ่งซะลองลองมึงอีกซะ <laughs> หมดเสือแล้ว
เสือแล้ว
เชื่อเลยเชื่อเลย
พอเริ่มเชื่อแล้วเด้อเนี่ย
บ่ บ่อยากเสียบนะบ่ซีมเอง
เดี๋ยว ชิมจนหมูเสือบ่ได้
บ่ต้องซิมแล้วมาไหมทุกคนกินข้าวเลยได้บัดนี้
อืม
รอทาเพิ่นซอยก่อนจังหน่อย
เกือบละเกือบละเกือบหูละ
เดี๋ยวพูดเลย
เกือบหูละมึงมึงอีกก่อน
ว้า ตอนที่สองที่สามเดี๋ยวหูนะ จักแสบด้วยว่าหิว หิวอืม
คอยเบิ่งเจ้าหิวหลายกว่าแซ่บ
หิวเนาะ
นี่เลยหิวเลย
มามากินข้าวได้นำกัน
อืม
ขนาด
โอ้ย
แก้วคักๆเนาะ
ตับ
มายังใส่
มามาทุกคนมา
วาง
ลงมือ
จำกินงัวตัวหนึ่งทุกคนเลย อ้าวคักขนาด แจ่วตับแจ่วตับกับบักหลายนะ ปลาตัว
บ่ เอาเลย ไหนได้ ข้อห้องนี่แหละ
เอาเลย
ข้อห้อง มันจะได้กินหมูป่าบ่
อ้าว มันก็แม่นแล้วคอยก็ฟันอยู่ อืม เพิ่นว่าข้อห้องเลยซื้อกินซีนนะบ่ไกลเพิ่นว่า
หมอครับจังเลย
อันดับอันดับแรกง่ายก้นขึ้นผู้มาได้ซะก่อน
อืม ประมาณวันจันทร์อยู่แล้ว อืมทั้งต้มทั้งปิ้งนะ
บาปไปกับเฮิมพูน
แซ่บ ต้มก็แซ่บ
นั่งคัดสมาธิได้ฮะครับหัวเข่าเลย
มันมืดแล้วก็ บ่ค่อยเห็นหยังทุกคนเลยถ่ายกะ สำหรับกล้องเฮามันบ่ชัดเจนไปแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อ ในค่ำคืนนี้ก็ กินข้าวแล้วพักผ่อนหรือว่าไปหาการหาเรื่องกะ จังใดก็ติดตามเบิ่งนำกันมื้อเช้าพอละ
เอาห้องเป็ดประมาณนะ
กินข้าวเรียบร้อยแล้วทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้เฮาก็
หมาก็นอนอยู่ในหันพอแห้ง
สิได้หาบ่อนพักบ่อนนอนก่อนนะ
โอ้ตายแล้ว
ทีมงานแต่ละคนก็เริ่มจัดแจงบ่อนนอนแล้วเด้มื้อเว้นนี่ก็เฮ็ดเต็นท์เรียบร้อย แต่ว่าบัดนี้หาบ่อนผูกอูแล้วบ่ไกลเพิ่นก็ นี่
อิ่มเลยเด้เพิ่นอิ่มแล้ว
เพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นนะ
เพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นเพิ่นหาทางแล้วบัดนี้โอ้ย
หาลายเลยได้บ่
หาบ่อนนอนแล้วบัดนี้
เติมกาแฟแล้วก็แม่นจบเลย
ขาดบ่ได้เลยกาแฟนี่
โอ้ ยได้จังหวะนั้นน่ะ
โอ้เถอะบัวอยู่ใกล้อยู่ใกล้
อ่า ก่อนนอนบำรุงก่อน
<laughs> อย่าว่ากินแต่เฉพาะเดินทางไกลหรือว่าเมื่อยบ่เกี่ยวเลย
คนอื่น บ่บ่ บ่เกี่ยวเลยกันเข้าป่าละแม่นรถ
เอาไปกิน
โอ้โหย
กินเป็นของหวานเลยเด้อนี่นะ
อ่ะ
เข้าป่าละแม่นรถ
เฮากะเดี๋ยวหาผูกอูก่อนแล้วก็พักผ่อนหลับนอนทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้ก็ลำลาทุกคนไปก่อน
ปอ ตัวเป็นบนเหล็กเลยเว้ย
เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่ามื้อเช้าเดี๋ยวเฮาสิหาเลาะยำ
เก่ง อืม
มองแล้วก็ยำเบ็ด
คือเราเว้า
หาท้ารุ่นนำกันทุกคน
ปีแล้ว
สำหรับผู้ที่เข้ามา ใหม่ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบอลเด้อทุกคนเด้อ